สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำทีมที่จะเข้าร่วมสมัครโครงการนะครับ เริ่มจากผมเองเลยนะครับ นาย Songwoot Prasongdee นะครับ เป็น Deputy Manager ของ บริษัท MIP นะครับ ซึ่งทำเรื่องของ Shopteenii นะครับ เป็น Marketplace ออนไลน์นะครับ แล้วก็มีทีมของผมเองนะครับ ก็จะมีนางสาวคัจนานะครับ เกรียงไกรสิริกุลนะครับ ซึ่งเป็น เจ้าที่ประสานงานหลักสูตรหน่วยงานบัณฑิตมหาลัยของหอการค้านั่นเองนะครับ เป็นลูกทีมผมนะครับ แล้วก็มีนางสาววิชุดาวงศ์เกษมนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการตรวจสอบชำนาญการนะครับของเทศบาลห้วยโพจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ได้เข้าร่วมโครงการที่ทำโปรเจกต์เดียวกับผมคือเรื่องของ Shopteenii เอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านค้านะครับ แล้วก็เป็นของคนช่วยขายนะครับ อีกนัยยะหนึ่งนะครับ เหมือนที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั่นเองคือ ทุกคนโดนบังคับให้กระโจนเข้าสู่โลกออนไลน์ทั้งที่เขาไม่ได้มีความรู้หรือความเข้าใจจริง ๆ ดังนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เรื่องของผู้นำชุมชนนะครับ หรือ หน่วยงานอะไรสักหน่วยงานจัดตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้ประกอบการเดี่ยวๆเนี่ยพอเขาไม่ประสบความสำเร็จไม่ success เนี่ยเขาก็จะเลิกทำโดยไปกลางทางนะครับ ยังไงขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับทีมของ Shopteenii ถ้าได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานสัมมนาร่วมกิจกรรมที่ทางหอการค้าจัดขึ้น ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ